ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ วิลล่าเปิดตัววัตกิ้นเซ็น5ปี แอสตันวิลล่าเปิดตัวโอลลี่วัตกินเป็นศูนย์หน้าคนใหม่เรียบร้อยแล้วหลังเซ็นสัญญาระยะยาว5ปีทำลายสถิติค่าตัวแพงที่สุดของสโมสร เว็บไซต์ของสโมสรแอสตันวิลล่าประกาศข่าวใหญ่ให้แฟนๆได้รับทราบว่ามีการเซ็นสัญญากับวัตกินระยะเวลา5ปี หรือจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2025 โดยเจ้าตัวย้ายมาจากเบรนท์ฟอร์ดทีมในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพ แอสตันวิลล่าเพิ่งจะตกลงค่าตัวกับเบรนท์ฟอร์ดได้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาตัวเลขจบที่ 28 ล้านปอนด์บวกกับโบนัสตามเงื่อนไขที่ตกลงกันอีก 5 ล้านปอนด์โดยดีลนี้จะกลายเป็น 33 ล้านปอนด์ถือเป็นการทำลายสถิติค่าตัวแพงที่สุดของสโมสร ทุบสถิติเดิมของเวสลีย์กองหน้าบราซิลที่ย้ายมาจากคลับบรูชที่ 22 ล้านปอนด์เมื่อปีที่แล้ว สำหรับวัตกินนั้นซันโวไป 26 ประตูให้กับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นดาวซันโวของลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพร่วมกับอเล็กซานโดร มิโตรวิชของฟูแล่มโดยกุนซือดีนสมิธจะได้ร่วมงานกับศิษย์เก่าอีกครั้งหลังจากที่เป็นคนซื้อจากเอ็กเซเตอร์มาอยู่กับเดอะบีเมื่อปี 2017 นิวคาสเซิลประกาศเซ็นลูอิส 5 ปีเติมแบ็กซ้าย นิวคาสเซิลยูไนเต็ดประกาศคว้าตัวจามาล ลูอิสแบ็กซ้ายทีมชาติไอร์แลนด์เหนือมาจากนอริชซิตี้ด้วยสัญญา 5 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่าตัว 15 ล้านปอนด์ คัลลัม วิลสันกองหน้าทีมชาติอังกฤษเพิ่งจะย้ายจากบอร์นมัธมายังสาริกาดงเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว 20 ล้านปอนด์ตามติดมาด้วยการเซ็นสัญญากับไรอันเฟเซอร์แบบไร้ค่าตัวในวันเดียวกัน จากการที่เจฟ เฮนดิกย้ายมาฟรีเป็นคนแรกทำให้ลูอิสกลายเป็นนักเตะใหม่ของนิวคาสเซิลรายที่ 4 ประจำซัมเมอร์นี้โดยแข้งวัย 22 ปีผ่านการตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ลูอิสนั้นไม่ได้อยู่ในทีมชาติไอร์แลนด์เหนือในนัดที่แพ้ต่อนอร์เวย์ 1-5 เมื่อวันจันทร์โดยก่อนหน้านี้เขาเคยตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลแต่จากการที่นกขมิ้นเหลืองอ่อนโก่งค่าตัวเขาสูงไปถึง 20 ล้านปอนด์ในตอนนั้นทำให้หงส์แดงถอนข้อเสนอออกไป สำหรับลูอิสนั้นไม่สามารถช่วยให้นอริชซิตี้อยู่รอดในพรีเมียร์ลีกได้เมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยเจ้าตัวลงเล่นไป 33 นัดในทุกรายการทำได้ 1 ประตู เอเวอร์ตันประกาศเซ็นดูกูเล่ร่วมทัพค่าตัว 20 ล้านปอนด์ เอเวอร์ตันประกาศคว้าตัวอับดุลไลดูกูเล่กองกลางชาวฝรั่งเศสมาจากวัตฟอร์ดเรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัว 20 ล้านปอนด์ ดาวเตะวัย 27 ปีรายนี้ได้เซ็นสัญญาเข้าสู่ถิ่นกูดิสันพาร์คเป็นเวลา 3 ปี โดยมีออปชั่นขยายเพิ่มได้อีก 1 ปี โดยเขากลายเป็นนักเตะใหม่ระดับเมเจอร์รายที่ 3 ในรอบสัปดาห์ของทีม ถัดจากอลันกองกลางชาวบราซิเลียน และฮาเมส โรดริเกซ เพลย์เมเกอร์ชาวโคลอมเบีย ในช่วงแรกวัตฟอร์ดนั้นได้เจรจาต้องการเงินค่าตัวจำนวน 35 ล้านปอนด์สำหรับมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสรายนี้ที่ยิงไป 17 ประตูจาก 141 นัดในช่วง 4 ปีในถิ่นวิคาเรตโรด อย่างไรก็ตามจากการที่พวกเขาต้องตกชั้นไปยังเดอะแชมเปี้ยนชิพและผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้ราคาของดูกูเล่นั้นลดลงมา ผมรอที่จะย้ายมาที่นิวคาสเซิลนานแล้ว และตอนนี้มันก็เกิดขึ้น ดังนั้นผมจึงมีความสุขมาก อับดุลลายดูกูเล่นักเตะใหม่ของเอเวอร์ตันให้สัมภาษณ์ ผอ.กีฬาลียงรับ ปืนใหญ่โทรจีบ RUR ทั้งเช้าเย็น จูนินโญ่ แปนัมบูกาโน ผู้อำนวยการการกีฬาของโอลิมปิกลียง ยอมรับว่าโดนสโมสรอาร์เซนอลเที่ยวไล้เที่ยวขื่อเช้าจรดเย็น เพื่อขอซื้อจอมทัพฮุสเซม RUR โดยเสนอจะแถมเกนดูซี่ ห้องเครื่องใจนักเลงมาให้อีกด้วย ปืนใหญ่ยุคใหม่โดยเฮดโค้ชมิเกลอาร์เตต้าและผู้อำนวยการการเทคนิคเอตูกัสปา มีโปรเจกต์ล่าแชมป์ภายในปี 2023 เมื่อบวกวิธีการเล่นของทีมและความสำเร็จในการเป็นแชมป์ FA คัพตั้งแต่ปีแรก ทำให้นักเตะเนื้อหอมอย่างวิลเลียนหรือกราเบรียลมากันเยส ปฏิเสธความสนใจจากที่อื่น และมาแจมยังถิ่นเอมิเรตสเตเดียม ส่วนเป้าหมายต่อไปของอาร์เซนอลก็คือ RUR ของลียง แถมนักเตะเองก็ยังเป็นแฟนบอลเดอะกันเนอร์ ซึ่งทางจูนินโญ่ก็ยอมรับว่าถูกทางอาร์เซนอลนั้นโทรตามจีบจนสายแทบไหม้ โดยสำหรับผู้เล่นที่ลียงอยากจะได้นั้น คืออเล็กซานโดร ลากาเซต อดีตกองหน้ากัปตันของ OL นั่นเอง ติดปัญหาที่ว่าค่าจ้างของลากาเซตนั้นแพงเกินไป จนทำให้ทีมดังจากเมืองน้ำหอมนั้นจ่ายไม่ไหว วีดาลยกเลิกสัญญาบาร์ซ่าแล้ว พร้อมตรวจร่างกายกับอินเตอร์มิลาน อาร์ตูโร วีดาลกองกลางตัวเก๋าชาวชิลี สามารถย้ายไปอินเตอร์มิลานแบบไม่มีค่าตัวได้แล้ว หลังเจรจายุติสัญญากับบาร์เซโลนาเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา วีดาลนั้นไม่อยู่ในแผนการสร้างทีมของเทรนเนอร์คนใหม่โรนัลด์ คูแมน ที่บอกให้มองหาต้นสังกัดใหม่ได้ และด้วยอายุอานามที่ปาเข้าไป 33 ปีแล้ว บวกกับสัญญาในถิ่นคัมป์นูที่เหลืออีกเพียงแค่ปีเดียว ทำให้เอเจนต์ของนักเตะพยายามเจรจาเพื่อยุติสัญญากับบาร์เซโลนา โดยทางสปอร์ตมีเดียเซตสื่อชื่อดังของอิตาลีได้ออกมารายงานว่าการเจรจาระหว่างตัวแทนของวีดาลกับบาร์เซโลนานั้นจบลงด้วยดี คือการยุติสัญญากันด้วยดีทั้งสองฝ่าย หมายความว่ากองกลางชาวชิลีนั้นพร้อมเดินทางไปตรวจร่างกายกับอินเตอร์มิลานได้ทันที โดยคาดว่าจะเกิดขึ้นภายในไม่กี่วันข้างหน้านี้ หลังมีการตกลงสัญญากันได้ก่อนหน้านี้แล้ว สำหรับสัญญาที่อดีตกองกลางของยูเวนตุสตกลงกับอินเตอร์มิลานนั้น เป็นสัญญาระยะเวลา 2 ปี พ่วงด้วยเงื่อนไขต่อสัญญาเป็นปีที่ 3 ซึ่งจะทำให้มิดฟิลด์ชิลีนั้นอยู่ในถิ่นซานซิโร่ยาวไปจนถึงอายุ 36 ปีเลยทีเดียว โดยวีดาลจะรับค่าเหนื่อย 6 ล้านยูโรต่อปี บวกกับโบนัสตามเงื่อนไขที่ตกลงกันอีก1ก้อน โทโมริสนย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับเอเวอร์ตัน หลีกทางให้ติอาโกซบสิง ฟีกาโยโทโมริ ปราการหลังของเชลซีกำลังพิจารณาที่จะย้ายออกมาเล่นแบบยืมตัวกับเอเวอร์ตันตลอดทั้งฤดูกาล 2020-2021 เนื่องจากการมาของติอาโกซิลวาส่งผลต่อการลงสนามของเขาณสแตมฟอร์ดบริดจ์อย่างแน่นอน มีรายงานข่าวล่าสุดจาก Goal.com เว็บไซต์กีฬาชื่อดัง ว่าเซนเตอร์แบ็กในวัย 22 ปี รู้ชะตาตัวเองว่าคงจะต้องตกเป็นตัวเลือกรองจากติอาโกซิลวา อันโตนิโอ รูดิเกอร์ เคิร์ตซูมา หรือแม้กระทั่งอันเดียส คริสเตนเซน ดังนั้นจึงเป็นการดีกว่า ที่จะได้โอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอ เพื่อโอกาสในการติดทีมชาติอังกฤษ ไปเตะรายการชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปกลางปีหน้า โทโมริได้แจ้งเกิดในฐานะสิงห์บลูเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา จนได้รับสัญญาฉบับใหม่จนถึงมิถุนายนปี 2024 ทว่าหลังเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมา เจ้าตัวก็ไม่ได้ลงเตะเกมอย่างเป็นทางการอีกเลย โดยถ้าหากโทโมริตัดสินใจย้ายไปเล่นยังกูดิสันปาร์ค เจ้าตัวจะได้ร่วมงานกับผู้จัดการทีมอย่างคาร์โล อันเชลอตติ โดยแย่งตำแหน่งตัวจริงกันแค่ 3 คน ซึ่งก็คือเยลี่มีน่า ไมเคิลคีน และเมสันโฮเกต และเจ้าตัวก็จะมีโอกาสอยู่ในโปรเจกต์ผลักดันทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินลุยเวทียุโรป ร่วมกับ2แข้งหน้าใหม่อย่างกองกลางอัลลัน ที่ซื้อมาจากนาโปลี 21 ล้านปอนด์ และเพลย์เมคเกอร์ชื่อดังอย่างฮาเมส โรดริเกซ ที่ซื้อมาจากเรอัลมาดริด 22 ล้านปอนด์ โดยนอกจากเอเวอร์ตันแล้วยังมีทีมต่างแดนอย่างแรนของลีกเอิงฝรั่งเศส ที่หมายตาโทโมริเช่นกัน เพราะเจ้าตัวสามารถสื่อสารภาษาฝรั่งเศสได้ จากการเติบโตที่ประเทศแคนาดาในวัยเด็ก แฟนบอลทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อรับชมข่าวสารวงการฟุตบอลก่อนใครด้วยนะครับ